ค่ะ โอ้เจ้านาคา นาคา โอ้นาคา นาคา นี่นาคานะครับ นาคา ได้รู้ชื่อเพื่อนจาก มาดามเพื่อนบอกว่านาคานะลูกนะเอาลงดู ยืนนี่ยืนนี่ยืนยืนเออยืนนี่ยืนดีๆยืนดีๆ ไปละ ไปละเจ้านาคา เดินไปละ ไปหาเจ้าบัดดี้ บัดดี้ เป็นไงนะ เดินมาหากัน บัดดี้ ไปละ วิ่งว่อนไปละ โอ้เสียง นกร้องเจียวจ้าว ตรงนี้เป็นรอย ของ รังผึ้งอยู่นะครับ ตอนนี้เข้าไปสู่ป่าไผ่ละ สู่ป่าลำเนาไผ่ละ โอ้เสียงนกน้อย ร้องเจียวเจ้าเจียวเจ้า ฟังแล้วไพเราะดี ไหนเห็นตัวไหม ขอดูตัวหน่อย ขอดูเจ้าของเสียงหน่อย อยู่ไหนไม่รู้ ไม่เห็นแล้วเขาตัวเล็ก ตัวเล็กจิ๊บจิ้วริ้ว นกขมิ้นเหลืองอ่อนเนี่ย เสียงร้องจิ๊บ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  ดูรอยรังผึ้งนะครับ ไม่อยู่ละไปละเข้าป่าไผ่ละ เข้าป่าเขาลำเนาไผ่แล้วเนาะลุงนะ <laughs> นกพิราบไม่มาอยู่ เขาอยู่ที่บ้านอยู่ เมื่อเช้าเห็นอยู่ที่บ้านตอนนี้ยังไม่มา ผาเอ้ยลืมนะลูก เกาะโชคเกาะลาภ ให้ พ่ออามึงร่ำรวยร่ำรวยกับเขามั้ง โชคดีร่ำรวยกับเขามั้ง เผื่อแล้วนะความจนเนี่ยมันก็รู้อยู่ล้อจนมันเป็นไง โอ้ความจนมันไม่ดีนะ ไปไหนเขาก็ว่าเออเหม็นสาบคนจนเขาว่า <laughs> เออถ้ามึงเอ็นดูพ่ออาวมึงก็ ให้พ่ออาวมึงร่ำรวยได้วันนี้ซื้อหวยแล้ว30 ล้านก็ซื้อไว้ละ24 ล้านก็ซื้อ18 ล้านก็ซื้อไว้12 ล้านก็มี หรือจะ6 ล้านก็แล้วแต่บุญวาสนา ซื้อไว้หมดละ เสียงไอ้น้ำตาลน่ะ น้ำตาลใกล้หมด น้ำตาล อ๋อ อันนี้ไม่ใช่น้ำตาล อันนี้น้ำแช่ข้าวนี่ ใช่น้ำตาล นึกว่าเสียงเจ้าน้ำตาล นี่เด้อ เจ้าตัวเด้อนี่ พูดเจ้าเจ้านี่ให้เห็นละ นี่คือเจ้าตัว คนอยากจะเห็น FC อยากจะเห็นว่า เอ๊ะ เสียงพูดเจ้าเจ้าเป็นเสียงใครอะไรยังไง นี่แหละครับ เจ้าตัวแน่นอนครับ วันนี้จะไปเลือกตั้งเสร็จเราจะมาเอากล้วยเด้อ มาตัดเอากล้วย แต่ต้องขอไปเลือกตั้งก่อน ไปเลือกตั้งสมาชิกสภาจังหวัดก่อน นำมาพัฒนาบ้านเรา ให้เป็นคนบ้านเราเนี่ย <laughs> ไม่รู้ ไม่เอ่ยเบอร์นะครับ เซฟเบอร์เพิ่นไว้ แต่รู้ในใจว่าเป็นคนบ้านเราครับ